ผมสุกโนมัทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขต2พรรคประชาชาติมีเรื่องปรึกษาหารือผ่านท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่3เรื่องด้วยกันเรื่องที่1ผมได้รับการร้องเรียนจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยะลาว่าเขื่อนกันตลิ่งที่กรมโยธาธิการและผังเมืองได้ไปก่อสร้างไว้เพื่อป้องกันกันตลิ่งริมแม่น้ำสายบุรีพังเสียหายเมื่อ10กว่าปีที่แล้วภายหลังจากอุทกภัยได้พังเสียหายเพิ่มเติมจึงอยากให้กรมโยธาธิการและผังเมืองโดยกระทรวงมหาดไทยส่งเจ้าหน้าที่ไปทำการสำรวจซ่อมแซมให้เขื่อนดังกล่าวกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเรื่องที่2ก็ขอให้กรมโยธาธิการและผังเมืองสนับสนุนงบประมาณนะครับในการก่อสร้างเขื่อนกันตลิ่งบริเวณแม่น้ำสายบุรี บริเวณบ้านกาปงบางโงอีกที่หนึ่งซึ่งมีรอยต่อจากของเดิมซึ่งยังไม่ครบถ้วนเพื่อป้องกันน้ำท่วมในตลอดทุกปีส่วนเรื่องที่3นะครับก็เป็นขอให้กรมโยธาธิการและผังเมืองโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับสร้างเขื่อนกันตลิ่งที่บริเวณแม่น้ำสายบุรีณบ้านปายอแงนะครับวันนี้ที่ดินสวนยางพาราสวนผลไม้ของพี่น้องประชาชนพังเสียหายเป็นระยะทางยาวมากกว่า300เมตรจึงอยากขอให้ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้โยธาธิการจังหวัดยะลาเข้าไปสำรวจเพื่อก่อสร้างเขื่อนกันตลิ่งในบริเวณดังกล่าวเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับก็ต้องขอบคุณท่านประธานเรียนผ่านท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าแม่น้ำสายบุรีมีปัญหาซ้ำซากก็คือน้ำท่วมทุกปีแล้วปัญหาทุกปีก็คือเขื่อนกันตลิ่งที่แม่น้ำจะพังทุกปีก็อยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สำรวจว่าเหตุใดเขื่อน หรือตลิ่งที่แม่น้ำสายบุรีถึงพังเสียหายตลอดทุกปีก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้หาสาเหตุและดำเนินการแก้ปัญหาด้วยดังกล่าวด้วยครับขอขอบคุณครับ
ท่านต่อไปนะครับท่านสุกโนมัทาครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมสุกโนมัทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาเขต2พรรคประชาชาติ วันนี้ผมมีเรื่องปรึกษาหารือผ่านท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่3เรื่องด้วยกัน เรื่องที่1ผมได้รับการร้องเรียนจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยะลา ว่าเขื่อนกันตลิ่งที่กรมโยธาธิการและผังเมือง ได้ไปก่อสร้างไว้เพื่อป้องกันกันตลิ่งริมแม่น้ำสายบุรีพังเสียหาย เมื่อ10กว่าปีที่แล้ว ภายหลังจากอุทกภัยได้พังเสียหายเพิ่มเติมจึงอยากให้กรมโยธาธิการ และผังเมืองโดยกระทรวงมหาดไทย ส่งเจ้าหน้าที่ไปทำการสำรวจซ่อมแซมให้เขื่อนดังกล่าวกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม เรื่องที่2ก็ขอให้กรมโยธาธิการและผังเมือง สนับสนุนงบประมาณนะครับในการก่อสร้างเขื่อนกันตลิ่งบริเวณแม่น้ำสายบุรีบริเวณบ้าน บริเวณบ้านกาปงบางโงอีกที่หนึ่งซึ่งมีรอยต่อจากของเดิมซึ่งยังไม่ครบถ้วนเพื่อป้องกัน น้ำท่วม ในตลอดทุกปีส่วนเรื่องที่3นะครับก็เป็นขอให้กรมโยธาธิการและผังเมือง โดยกระทรวงมหาดไทยนะครับสร้าง “เขื่อนกันตลิ่ง”ที่บริเวณแม่น้ำสายบุรีณบ้านปายอแงนะครับวันนี้ที่ดินสวนยางพาราสวนผลไม้ของพี่น้องประชาชนพังเสียหายเป็นระยะทางยาวมากกว่า300 เมตรจึงอยากขอให้ทางกรมโยธาธิการ และผังเมืองกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้โยธาธิการจังหวัดยะลาเข้าไปสำรวจเพื่อก่อสร้างออกแบบ ก่อสร้าง “เขื่อนกันตลิ่ง”ในบริเวณดังกล่าวเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ครับก็ต้องขอบคุณท่านประธานข้อฝากเรียนผ่านท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าแม่น้ำสายบุรีมีปัญหาซ้ำซากก็คือน้ำท่วมทุกปีแล้วปัญหาทุกปีก็คือ “เขื่อนกันตลิ่ง”ที่แม่น้ำจะพังทุกปีก็อยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สำรวจว่าเหตุใดเขื่อน หรือตลิ่งที่แม่น้ำสายบุรีถึงพังเสียหายตลอดทุกปีก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้หาสาเหตุและดำเนินการแก้ปัญหาด้วยดังกล่าวด้วยครับขอขอบคุณครับ